Sorry ass DJ.
ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้พามาดู Forza 350 นะครับ รูปทรงดีไซน์ไม่ต้องไปดูแล้วเนาะผมจะมาคุยเรื่องจุดเด่นของมันแล้วกันนะครับว่าที่ Honda ให้มาแตกต่างจาก Forza 300 มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เรื่องราคานะครับ เดี๋ยวผมจะให้น้อง นั่งให้ดูด้วยนะครับ ว่าสูงขนาดนี้นั่งแล้วขามันจะอยู่ประมาณไหนนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ จุดเด่นของมันก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับ ตัวใหม่นะครับ ขุมผงกำลังนะครับพละกำลังใหม่นะครับเคลื่อน กำลังขับเคลื่อนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็นบล็อกใหม่นะครับ นี่นะครับ ส่วนไฟท้ายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ผมต่อแบตให้ดูเลยเนาะต่อแบตให้ทุกคนดูเลยนะครับ ว่าจะเป็นประมาณไหนนะครับ แล้วก็จะมี น่าจะเป็นด้านกันท่อนะครับกันร้อนท่อนะครับ จะเป็นแบบใหม่นะครับ แตกต่างจากตัว300เนาะแล้วก็จะมี อะไรอะชิวนะครับ ปรับสูงขึ้นนะครับ ส่วนพวก ABS อะไรคือเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ อ่ะ นี่นะครับชิวเดี๋ยวผมลองกดขึ้นกดลงดูให้เนาะ ว่าจะเป็นประมาณไหนนะครับ นะครับปรับได้สูงขึ้นนะครับชิวนะครับ สูงมากนะครับ150 มิลนะครับ แล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์นะครับทำใหม่หมดนะครับเนี่ย
จมไหม
<laughs> แล้วใครอยากดูว่าจมไม่จมลองไปดูอีกช่องจอร์ไรเดอร์จม นะครับประมาณนี้นะครับ จุดเด่นนะครับ ราคาอยู่ 173,500 บาทนะครับ จะมีอยู่ประมาณ3สีนะครับ มีสีดำมีสีขาวน้ำเงิน แดงดำแล้วก็สี ออกน้ำเงินน้ำเงินนิดนึงเนาะเป็นสีอาจจะเป็นสีด้านๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้น้องตาลนะครับ สูง170เท่าไหร่นะน้องตาล ฮะ77นะครับเดี๋ยวให้น้องตาลลองนั่งดูนะครับ ว่ามันสูงขนาดไหนนะครับ เนี่ยครับ สองข้างไหม
สองข้าง
นี่ครับดู น้องสูง177นะครับ เนี่ยวางเท้าเต็มๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่สูง170กว่านะครับ น้องตาเราปรับ ชิวขึ้นลงให้ดูหน่อยว่ามันจะอยู่ประมาณไหน นี่ครับเอาลงแล้วจะอยู่ประมาณนี้นะครับเราเอาขึ้น โอ้ถามว่า บังเกือบหมดอะเนาะ เนี่ยครับเกือบหมดนะครับเหลืออยู่นิดนึงนะครับหัวเลยชิวขึ้นมานิดนึงนะครับ177นะครับ นี่ครับประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยไฟเลี้ยว โอเคน้องตาลขอบคุณมาก ตั้งกับตั้งคู่ให้พี่เลย นะครับ173,500 บาทนะครับ สำหรับตัว Forza 350 นะครับ นี่ครับ พาดูทุกมุมแล้วกันเนาะเพราะว่า จุดเด่นผมก็ดูมาคร่าวๆน่าจะเป็นประมาณนี้ครับก็จะเป็นหม้อน้ำหม้อนอมย้ายมาอยู่ด้านหน้านะครับ หลายๆท่านอาจจะเห็นหลายๆช่องแล้วเนาะอันนี้ก็คือ จะพามาให้ดูเฉยๆนะครับว่าคนสูงขนาดนี้นั่งแล้วขนาดไหนนะครับ คือวางเท้าได้เต็มๆนะครับเต็มสองเท้าเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ใครอยาก ดูรุ่นไหนนะครับหรือว่าอยาก ดูราคา รถคันไหนก็ลองคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผม